ตามไปเต้นตรงนี้
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูปไอ้เหี้ย
นานนานนานพี่เห็น
ว่าเราเป็นคนยังไง
พี่แล้วถ้าพี่เห็นมันเมาพี่จะเห็นแบบนี้บ่อย
ไปนู่น
ไอ้เหี้ยมึงจะผลักกูทำไมเนี่ย
ไป เฮ้โชว์เฮ้โชว์โชว์ท่าฮูลูกตาหนึ่งดิ
ถ่ายยังอ่ะ
ตามไปฟัง
ๆ
จัดเลยน้อง
พี่มันแคบเกินไปไหมเนี่ย
เอาครับดูบรรยากาศตอนนี้ครับโอ้จากทีมงาน อี ซี ยู Body Diesel นะครับผม มาจากนิคม นิคมขนำไร่นะครับมะขามคู่ซอยสิบสี่นะครับผม วันนี้เราจัดเต็มนะครับเมียใครผัวใครเต้นก็ดูเอานะครับผม รถมิซิ่งก็วิ่งได้นะครับจากทีมงานบ่อวินนะครับผม วันนี้เขาจัดเต็มนะครับผม ดูรถทุกคันมีแต่ซิ่งๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ อยากให้ทุกคนรู้ว่ารถซิ่งก็มีระดับนะครับ
ครับนะพี่
สุดยอดมากเลยน้องโอเคได้กัน
เจอได้ครับ ไม่แรงแต่ตัดได้อ่า
ก็ไม่มีอะไรมาก ดูน้องชายผมเต้นนะครับ เต้นท่าเหี้ยอะไรไม่รู้นะครับ นะครับดูครับ สุดยอดเลยครับ
เออเรามากับฉันด้วยอ่ะเรามาด้วยอ่ะ
ดูโฉมหน้าคนถ่ายหล่อๆนะครับ คนนี้เลยใช่เลยประมาณเนี้ย สุดยอดความหล่อไม่เป็นรองใครอยู่แล้ว
ครับนี่ครับมือครัวครับมือครัว
เกิน
อ่าสองนิ้วง่ายครับยอดเลย
จานก็จาน
วันนี้เรามากันเต็มชุดนะครับรถประมาณห้าสิบคันนะครับ จากจากนี่ถึงนู่นเลยนะครับ วันนี้เรามาเต็มเลย
เรามาช้าหน่อย
กับ
เมาเหมือนกัน
เสียจ้นจูนบายนะครับตอนนี้ จะเจอคนหล่อแห่งทีมงานบัดดี้ดีเซลนะครับ ยอดอยู่แล้ว
เองจูนเองครับ
หล่อทั้งจริงใจนะครับ ใครได้เป็นผัวเนี่ยสุดๆอยู่แล้วจริงไม่ได้โกหกใคร โดนสมหน้าเพื่อนๆผมนะครับ
เมียใครครับดูแลด้วยนะครับเมียใคร
ดู
เดี๋ยวกูจะเบิร์นตาอย่างสัง
พอแล้วพอ
ดู น้องๆเขารถครอบครัวนะครับตอนนี้ สุดยอด รักเลยอย่างเงี้ยจริง
มาแก้เลยจะมาแก้เลย
วันนี้ พี่ไม่โสดหรอกแต่แฟนงอนนะครับ
เดียวเลยพี่โตเลยครับเดียวเลยครับ ไม่ขวดไว้เลยครับโซดาเก็บได้เลยครับ
ดูสาวๆเขานะครับ ก็บอกวันนี้ไม่มีอะไรมาก แค่มา meeting กันเล็กๆน้อยๆนะครับผมจากทีมงานบัดดี้ดีเซล รถมิซิ่งก็วิ่งได้นะครับ จากดีเจนาจัดเต็ม วันนี้ หมดไปแปดสิบแปดกลมแล้วนะ
ดูครับกินอะไรกินอะไรเรากินอะไรครับ
หงทองเซเลเมาจากทีมงานบัดดี้ดีเซลนะครับ
อ่า อ่าครับ
วันนี้เฮียมาร์ทเขาจัดเต็มนะครับ
เป็นไงครับเป็นไง ยาวไหมครับยาวไหม
ฮึบฮึบฮึบ ตั้ม
มันโหพ่อวะ
ท่านี้ใช่เลยนะครับจากเสียตั้มดีเซล All New Shape ออ All New ดีแม็ก
ตอนนี้เชฟ เชฟมีออนี้ป่ะครับ
เราทีมงานใหญ่จากบ่อวินนะครับรถไม่ซิ่งก็วิ่งได้จากจังหวัดระยองครับ
ยังไงเสื้อกันหนาวเขาไม่ใส่แล้ว อ้าวพี่ชายบอกเสื้อกันหนาวเขาไม่ใส่ใช่ไหมใช่เราต้องใส่ทำไมอะ
อันนี้จากเสียมอสบางบ่อนะครับวันนี้มาเต็ม มารถมา เยอะครับวันนี้ครับมา meeting กันนิดๆหน่อยๆไม่มีอะไรมากประมาณเนี้ย
แอโร่เที่ยวครับแอโร่มาเที่ยว
วันนี้ไม่ได้งานสักคันนะครับวันนี้เลยขอจัดเต็มสักหน่อยจากทีมงานบัดดี้ดีเซลนะครับรถไม่ซิ่งก็วิ่งได้จากบ่อวินสนับสนุนโดยจากเสียจ้อนโมดิฟาย โอเคนะครับ นี่ครับโซชมหน้าเสียจ้อน เล็กๆน้อยๆนี่ดูสมหน้าคนหล่อนะครับอะไรประมาณเนี้ย
ตรงไหนก็ไม่รู้ครับ
เจ๊ง
ไอ้ลงได้ละ
หล่อเจ๊ง
ลงได้แล้วคำเนี้ยลงได้แล้ว
นี่
ลงได้แล้ว
อันนี้จากเสียก๊อฟผัวปลานะครับ นี่จัดเต็มอันนี้เจ๊แต้วเมียเสียตั้มนะครับนี่หน้าเสียตั้มฟันเย็นๆนะครับ นี่ครับเสียตั้มนี่ครับดูเจ๊แต้วครับ โอ้โหสุดยอด ทั้งผัวทั้งเมียเลยครับวันนี้เขาจัดเต็มให้
เออครับ อ่า น้องน้องชายไปไหนครับน้องชายครับน้องชายเขาไปไหนครับ
ชายไปเยี่ยวครับ
น้องชายเขาหายโอ้โหนั่งเล่น นะครับ
นี่ครับเสียจ้อนชมหน้าเสียจ้อนอันที่ไม่หล่อถ้าผมนะครับนี่ผมหล่อสุด
อ่าครับ
เฮ้ย ไม่โกหกใครนะผมผอมนิดนึงนะ
อันนี้เมีย
มาเร็วเรียกเรียกพี่อะไรนะพี่
เสียจ้อนเสียจ้อน
ตอนนี้มีเสียจ้อนนะครับเจนิด เจนิดจัดเต็มเอลสปริงนะครับเจนิดเอลสปริง
จะปิงเลือกพี่ครับจะปิงเลือกพี่
อันนี้ดูเสียหมูจากเจ๊แก้วนะครับ อันนี้เสียนาคนโสดเมียไม่รักนะครับ วันนี้วันนี้
ไม่ต้องไปโทรมายี่สิบสี่ชั่วโมง
วันนี้เมียงอนนะครับผม เจ๊งวันนี้เมียงอนเมียตอแหลตบครับเจ๊ง
เมียตอแหลตบหรือว่าตอแหลเมียตบ
เอาละ นี่ครับดูจากเสียก๊อฟเพชรไอเพชรบูรณ์นะครับเอ้ยไม่ใช่ดิอะไรวะกำแพงเพชรครับ ตัวเสียก๊อฟกับจ้อนจูนบายนะครับ เจ๊ง วันนี้ไม่ได้เมามากแค่ฟิตร่างกาย
ออกกำลังกาย
ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากเรามา meeting กันเล็กๆน้อยๆเราหยุดกันทุกคัน
แพงพี่เข้าใจไหมตอนทำบ้านเนี่ย
นี่จากชมหน้าดีเจนานะครับประมาณเนี้ย
เจอเหี้ยอะไรสวยเหี้ยมอส
เมาล่วงไหม
ไม่หล่อเท่าไหร่แต่
แต่
สุดยอด
แต่ก็เจ้าเล็ก
เล็กใหญ่ไม่สำคัญนะครับอยู่ที่แรงดันและจังหวะ เจ๊ง
ไงครับ ครับ เกี่ยวไปไหน
อันนี้
เสียมอส จากบางบ่อ
เสียมอสจากบางบ่อนะครับเมียทิ้ง
มา meeting กับเขานิดหน่อยครับ
ไม่มีอะไรมาก
แล้วก็ตั้งแต่ห้าโมงเย็นแล้วครับ
นี่ เพื่อนๆน้องๆ สุดๆอันนั้นเสียบอลเสียบอลเจนุ่นคุม
เบิ้ลตัดไม่มีอะไรมาก
ถ้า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 หมดนี้ก็เราขาวแล้ว
โอ้ยผมกินเป็นลังก็ไม่เมา เปล่าผมไม่นอนผมไปนอนผมนอนก่อนไง
กูจะซื้อให้แมงแดกขวดเดียวเนี่ยรู้เรื่อง
โอ้ยผมกินมาอยู่โลกผมกินแต่เหล้าขาว
วันนี้เรามา เรารักกันรักกันครับจากทีมงาน
ดีไหม
อี ซี ยู Buddy Diesel สนับสนุนโดยรถไม่เสี่ยงก็วิ่งได้นะครับผม
จัน
พี่ลมมันแรง
เอาอะไรนะ
จากเสียนาโมดิฟายนะครับ
จัน
อันนี้เสียภัยคนโดนเมียตีนะครับ จากพี่ชายผมเอง ไม่มีอะไรมาก เมียไล่ทิ้งชอบตบชอบตีมันนะครับ
ใครใคร ชักว่าวอยู่เรื่อยๆใช่ไหม
วันนี้มันมา meeting เล็กๆน้อยๆก็ไม่มีอะไรมาก
ชักว่าวอยู่เรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ เมียก็มันไม่หล่อถ้าผมอ่ะ เจ๊ง เนี่ยคนหล่อประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่คนถ่ายครับ มือไม่นิ่งแล้วครับ ตอนนี้
อันนี้สักเสียจ้อนจูนบายนะครับ เอาเทปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ จากเสียนาจูนบาย อี ซี ยู บัดดี้ดีเซลรถมิซิ่งก็วิ่งได้นะครับ สนับสนุนโดย
ใส่แค่เหี้ย